สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์แม่ออมสินเมืองสุพรรณ คลิปนี้พาทุกคนมาชมความคืบหน้านะคะของบ้านทรงมะลิซ้อนนะคะ หรือว่าทรงมุกซ้อน ซึ่งหลังนี้นะคะเป็นหลังที่ลูกค้านะคะออกแบบ ทั้งหมดนะคะ ก็ ก่อนหน้านี้นะคะหยุดการลงคลิปไประยะหนึ่งนะคะ เนื่องจากลูกสาวนะคะเสียชีวิตนะคะ ก็เลย ต้องใช้เวลานะคะในการที่จะ จัดการนะคะเรื่องงานต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาลงคลิปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กลับมารีวิวให้ทุกคนได้ชมได้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะคะให้ชม ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะ ก็ส่วนหนึ่งนะคะของหลังนี้นะคะจะลูกค้านะคะจะเป็นคนออกแบบนะคะทั้งหมด แต่เพียงแต่ว่าขนาดของตัวบ้านนะคะ จะเป็นขนาดปกติที่ทางร้านผลิตอยู่แล้วนะคะ ก็หลังนี้นะคะก็จะเป็นหลังขนาด1ห้องนอนนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็1ห้องนอนเด็ก แล้วก็มีห้องน้ำนะคะในตัว ตัวบ้านจะกว้าง3เมตร30 ยาว7เมตรนะคะ วัสดุก็จะเป็นไม้เก่านะคะ รวมหลายๆชนิดด้วยกัน ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ทั้งหมดเสาหลังนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด8ต้น ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะให้ ติดบานกระทุ้งนะคะ2บาน ขนาดหน้าเสาจะเป็นขนาดมาตรฐานของทางร้านนะคะ อยู่ที่6 คูณ 6 นิ้ว ประตูด้านหน้านะคะจะเป็นประตูไม้บานเลื่อนบานสไลด์นะคะ ซึ่งจะเป็นงานที่ผลิตขึ้นใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าหลังนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นคนออกแบบนะคะ เข้าไปชมด้านในกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คืบหน้าไปพอสมควรแล้วนะคะ ตัวห้องนะคะก็กว้าง3เมตร30 ยาว3เมตร40กรุด้านในนะคะจะเป็นเส้นตั้งนะคะ ส่วนกรุด้านนอกเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นเส้นนอน หน้าต่างฝั่งนี้นะคะจะเปิดเป็น หน้าต่างฝั่งนี้นะคะจะเป็นบานเฟี้ยมนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนเด็กนะคะ ซึ่งแปลนภายในนะคะ ลูกค้าเป็นคนออกแบบทั้งหมดนะคะ ว่าต้องการอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ ทางร้านนะคะก็เปิดโอกาสนะคะ ให้ลูกค้าสามารถที่จะ แจ้งได้นะคะ แล้วก็ วางแปลนได้นะคะ ว่าต้องการตรงไหนยังไงบ้างนะคะ ก็ทางร้านนะคะก็จัดการให้นะคะ และส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของห้องน้ำ ก็เห็นได้นะคะมีบานกระทุ้งนะคะระบายอากาศ2บาน ส่วนของหน้าต่างฝั่งนี้นะคะลูกค้าต้องการเปิดได้ทั้งแบบวีโก้นะคะและก็บานกระทุ้งในบานเดียวกันก็ทางร้านนะคะก็จัดการให้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านนี้นะคะจะเปิดแบบบานเฟี้ยมนะคะ6บานความสูงนะคะอยู่ที่180เซน ก็จัดการให้นะคะ สำหรับผู้ที่สนใจบ้านน็อคดาวน์นะคะหรือ ต้องการที่จะมาชมบ้านนะคะที่ร้านนะคะก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะก็ร้านนะคะเปิดทุกวันส่วนการติดตามงานนะคะก็สามารถติดตามได้ทั้ง2ช่องทางนะคะคือทั้งในเพจนะคะและก็ใน YouTube นะคะ ก็จะ ลงให้ชมนะคะเรื่อยๆหรือต้องการข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับบ้านน็อคดาวน์นะคะก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะต้องการข้อมูลอะไรนะคะหรือแนะนำอะไรตรงไหนเพิ่มเติมนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะรอติดตามนะคะว่าคลิปถัดไปนะคะจะมีอะไรมาให้ชม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ